สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับตัวสนับเข่าและสนับศอกนะครับผมของแบรนด์ SCOYCO นะครับนี่ชื่อแบรนด์จะเป็นตัวนี้เลยของแบรนด์ SCOYCO นะครับ ตัวนี้จะมาในรุ่นของ K26 และ H26 นะครับผม จะมาด้วยกันอยู่เป็นคู่เลยก็คือมีตัวเข่า 2 ชิ้นตัวนี้ แล้วก็ตัวศอกอีก 2 ชิ้นแบบนี้นะครับ มาดูตัวศอกก่อนนะครับผมตัวศอก ตัวนี้ที่ให้มามันจะมีสายรัดแบบตีนตุ๊กแกนะครับผม นี่นะ จะมีด้วยกันอยู่ 3 จุด บนกลางแล้วก็ด้านล่างเราแค่สอดแขนเข้าไปสอดข้อศอกเข้าไปนะครับผมเสร็จแล้วดึงให้แน่นแล้วก็รัด นี่ ก็จะรัดได้เห็นไหมครับ2 step จะ step ติดตรงนี้หรือว่าติดตรงนี้ก็ได้ นี่นะครับ อันนี้คือตัวศอก สำหรับตัวนี้จะไม่มีจุดหมุนนะครับผมแต่ว่ามันจะถูกตรงที่เป็นข้อต่อในส่วนของเข่าและก็ศอกมันจะยึด เป็นผ้า2ชิ้นเย็บเข้าด้วยกัน มันจะทำให้สะดวกในการขยับเข่าและขยับศอกนะครับผมนี่นะ ส่วนตัวเข่าก็เหมือนกันนะครับผมตัวนี้จะเป็นพลาสติกเหนียวนะครับ ซับแรงกระแทก รองด้านในด้วยฟองน้ำนะครับผม ตัวเข่าก็มีตัวยึดมาให้3จุดนะครับผมบนกลางและก็ล่างเหมือนกันเลยนะครับผมใส่รัดแบบตีนตุ๊กแก นี่ ตัวนี้จะเป็นตัวที่มาใหม่นะครับผมแทนรุ่นเก่าสำหรับคนที่สงสัยว่าความยาวของตัวนี้ มันยาวกี่เซนผมจะวัดจากด้านบน มายังด้านล่างโดยประมาณนะครับผมตัวนี้มันจะยาวอยู่ที่ประมาณ40เซน รวมบนสุดนะบนสุด ล่างสุดอยู่ที่ประมาณ40เซน ความยาวของเข่าก่อนนะอันนี้ความยาวของเข่าก่อนนะ ส่วนความกว้างผมจะวัดจากตรงนี้นะครับผมที่เป็นตรงฟองน้ำยาวจนมาถึงด้านนี้ มันจะอยู่ที่ประมาณ24เซน24-25เซนประมาณนี้นะครับ ตีไป25อ่ะ นี่นะอันนี้ของเข่า อันนี้ของตัวเข่า ข้อต่อก็เหมือนกันนะครับผมยึดด้วยผ้า จะไม่มีจุดหมุนนะครับตัวนี้ ใช้วิธีการยึด แต่ถ้าเป็นตัวรุ่นที่มันเป็นตัวราคาแพงหน่อยตรงนี้มันจะเป็นจุดหมุนสำหรับข้อต่อข้อเข่า กับหน้าแข้งนะครับมันจะทำให้ ยกขยับ movement ง่าย ส่วนของตัวศอกนะครับผมความยาวผมจะวัด จากบนสุด ไปจนถึงด้านล่างสุดจะอยู่ที่ประมาณ30เซนนะครับผมจากบนสุดไปล่างสุดจะอยู่ที่ประมาณ30เซน ความยาวของศอก ความกว้าง ผมวัดจากตรงนี้แล้วกัน จะเป็นง่ายๆจะอยู่ที่ประมาณ16เซน นี่นะครับ16เซน ทั้ง2ตัวนะครับผมวัสดุก็เหมือนกันจะเป็นวัสดุกึ่งสีเงาแล้วก็ด้านนะครับผมตรงนี้หน้าสัมผัสที่เป็นเยอะๆตรงนี้มันจะเป็นสีด้านนะครับผม นี่นะพลาสติกเหนียวนะครับผมเป็นพลาสติกชนิดเหนียว มีความแข็งครับผมมีความยืดหยุ่นเห็นไหมครับ ตรงแถบตรงนี้ก็จะเป็นขัดให้เป็นสีเงาเห็นไหมจะมีความเลื่อมเป็นสีเงาแบบเลื่อมๆตรงนี้จะเป็นโลโก้ของเขานะครับ เห็นนะครับ สำหรับตัวสายก็ทำออกมาได้ดีครับผมมีความเหนียวและมีความยาว นี่นะ ตัวหน้าแพ็กเกจนะครับผม ที่มาตรงนี้จะเป็นแท็กสินค้านะครับผมของ SCOYCO เลย นี่ก็เป็นสคบนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ด้านหลังของซองตัวสนับมันก็จะแถมซองใส่มาให้ สำหรับผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ ในแพ็กเกจนะครับผม จะมี ตัวเข่ากับตัวศอกทั้งหมด4ชิ้นตามนี้เลยนะครับ